สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ยายสำรวยมาถ่าย ทางโค้งหมู่บ้าน ก็จะเป็นรถกับข้าวนะคะ เมื่อตะกี้นี้วิ่งผ่าน นี่คือมุ่งหน้าไปบ้านสน เดี๋ยว ทางนี้ก็จะเป็นป้ายหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านแสนทอง หมู่ที่เจ็ดตำบลสะเดา อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุก ทุกคนทุกคณะทุก ทุกทุกท่านแหละค่ะ ที่ ที่เดินทาง ผ่านไปผ่านมาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดเดินทาง โดยสวัสดิภาพนะคะ วันนี้มีโอกาส ไปบ้านยายแต่เช้า เอา เอาปลาไปให้ยายก็เลยมีโอกาสแวะถ่ายรูปเลย อัปเดตให้ดูค่ะ อัปเดตให้ให้ ให้แฟนคลับดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ยายสำรวยทำคลิปใหม่ๆต่อไปตรงนี้แหละค่ะ ที่นายอำเภอท่านมามาเปิดและปิดงานตรงนี้ค่ะ ก็จะลงไปแล้ว คลิปหนึ่งไม่รู้ว่า จะ แฟนคลับจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนั้นโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะลงไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่เนาะ ก็ ขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอสวัสดี ทุกๆท่านขอให้เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ